เพิ่งกลับจากเชียงใหม่ค่ะ หลายท่านคงทราบว่าไปเที่ยวเชียงใหม่มาเนอะแล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมาย เรื่องนี้ต้องเล่านะเพื่อนสาวเล่าเรื่องอีกแล้ว จำได้ใช่ไหม รอบแรกที่เป็นได้กลิ่นมะลิ รอบสองที่ได้กลิ่นดอกไม้สด แล้วก็รอบสามที่ไปที่คลินิก แล้วก็เอ่อมีคนเขาทักว่า เอ๊ะ มาสี่คนใช่ไหมคะ แต่จริงๆเรามาสามคน รอบนี้นะคะ เอวิไปเชียงใหม่นะ ไปร้านอาหารเยอรมัน เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับร้านนะ คือบอกว่า <laughs> มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่เฉยๆนะ เนาะ เรามากันสามคน พอเรียกเขาเช็คบิลนะคะ เขาก็สี่ที่นะคะ เราก็ อืม แล้วร้านนะคนเยอะมาก แต่แต่ละโต๊ะส่วนใหญ่ก็จะมาสองคน หรือมาสามคนอะไรแบบนี้ ซึ่งซึ่งไม่มีใครโต๊ะไหนที่มาสี่คนเลย เราก็มองหน้ากัน เพราะว่าพวกที่ไปมาเนี่ยก็ฟังเอวิเล่ามาหมดแล้วนะ ทั้งเรื่องดอกมงดอกไม้อะไรก่อนหน้านี้ อืม นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ร้านอาหารที่เชียงใหม่ แต่ต้องย้ำนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับร้านหรอก เพราะว่ามันมีตอนต่อไป ต้องติดตามชมนะคะ